ปลาจ้ะ ขาวจุนพูน สดขนาดจ้ะ เมนูเพื่อสุขภาพจ้ะมื้อนี้ แจ่วปลาร้านัวๆ สวัสดีจ้า วันนี้สาวเลยชวนเพื่อนๆกินปลานิลนึ่งโตใหญ่ๆฮ้อนๆจ้ะ แล้วก็มีแจ่วปลาร้าจ้ะ ผักเฮามื้อนี้มีผักพอง ผักกาด บรอกโคลี กะหล่ำ มะเขือจ้ะ ข้าวเหนียวติบน้อยจ้ะ ฮ้อนๆเลยจ้ะ ฮ้อนใส่กันเบิดทุกอย่างมื้อนี้ ข้าวแลงจ้ะมื้อนี้ อืม ปลาจ้ะ ขาวจุนพูน สดขนาดจ้ะ เมนูเพื่อสุขภาพจ้ะมื้อนี้ ปลาหวานหวานจ้ะ กิโลหนึ่งจ้ะปลาตัวหนึ่ง ตัวใหญ่ค่ะ มักผักพงจ้ะ เอาไปแกงอ่อมก็แซ่บเด้อนะจ๊ะ มีไผเคยกินบ่ แจ่วปลาร้านัวๆ กินปลามันสบายท้องจ้ะ ย่อยง่ายเนาะ ภาษากลางน่าสิเอิ้นผักขี้หูดจ้ะเนี่ย ถ้าสาวเลยจำบ่ผิดนะ ตอนอยู่บ้านจังหวัดเลย เคยปลูกอยู่จ้ะ สมัยก่อนปลูกริมน้ำเลยจ้ะ กับข้าวบ้านๆจ้ะแซ่บเจริญอาหารดี ตำตะไคร้กับหอมแดงจ้ะหมักปลาเอาไปนึ่งหอมดี อืม ท้องปลามันๆจ้ะ อืม อิ่มแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า